แล้วว่าค่ะคลิปนี้ค่ะมีทีเด็ดนะคะ เอามาฝากมาตอนคุณบอกแม่ค่ะ เลขลับวงในชุดสามตัวตรงๆสี่หางแตกค่ะงวดที่แล้วได้ที่สี่สองสอง ห้าสองสอง เจ็ดเก้าแปดแล้วก็เจ็ดหกแปดค่ะท่านผู้ชมงวดนี้คุณพี่มันส่งแนวทางมาให้แล้วนะจ๊ะเนาะก่อนอื่นจากก่อนที่จะเข้าไปรับชมรับฟังตัวเลขแนวทางเนาะค่ะอย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์ให้ทางทีมงานน้ำแน่เด้อค่ะเมื่อวานนี้เนาะค่ะแม่ เอฟ ซี มันก็เดินทางมาบูชาของเจบุญก็ได้เอาให้เพื่อนไปที่เรียบร้อยเบิดแล้วแต่ว่าล็อกเก็ตนะคะวันที่เก้าเนาะล็อกเก็ตวันที่เก้าเด้อค่อยจะมา ล็อกเก็ตวันที่เก้านะคะคนไหนที่ยังบ่ได้ก็รอไปตัวรอแน่จักหน่อยเด้อแม่เด้อของอาจจะยังบ่ถึงก็มีแน่บางเที่ยเอออ่าบางคนนี่ย่านบ่ได้มัดโอนเงินมาก่อนเลยค่ะตอนนี้น่ะมาสั่งจองหลายแล้ว บักหลายเลยสำหรับล็อกเก็ตปูร้อยเอ็ดนี่เนาะจ้ะเนาะอ่าตอนนี้จะเหลืออะไรบ้างเนาะค่ะที่จะบุญไปเอามาใหม่เนาะจะมีสาลิกาพันล้านเนาะค่ะท่านผู้ชม สาลิกาพันล้านน้องแมวน้องแมวตอนนี้ยังไม่ได้ออกจากพิธีมาเด้อน้องแมวของอาจารย์เนาะจะมีสาลิกาพันล้านค่ะ จะมีสาลิกาพันล้านเนาะค่ะพวกค้าขายเนาะค่ะขายของตัวนี้เลยค่ะดีค่ะแม่จะมีสาลิกาพันล้านกับสาลิกาธรรมดาเด้อเดี๋ยวลองให้เบิ่งอันนี้นี่กับตลาดข้าวขาวจะเป็นสาลิกาธรรมดาค่ะถ้าตัวนี้จะเป็นสาลิกาพันล้านโชคลาภค้าขายเนาะค่ะแต่ตัวนี้จะเป็นสาลิกาธรรมดาคือกันกับค้าขายคือกันเนาะค่ะแต่ว่าจะไม่จะไม่โชคมีลาภแต่ว่าสำหรับค้าขายก็ดีเหมือนกันนะคะแล้วก็จะมีขุนแผนเล่นสาวนะตอนนี้เนาะค่ะแล้วก็ฝากแนะนำนี่ค่ะสำหรับผู้ใดที่มักเฮ็ดสายเฮ็ดงานนะคะสายเฮ็ดงานสายบริการนะจ๊ะแม่ตัวนี้เลยค่ะ ขุนแผนหน้าทองขุนแผนหน้าหน้าทองนี่ค่ะอาจารย์ลงหน้าหน้าทองไว้ให้แล้วคนใดที่แบบว่า อ่าหาครูหาอย่างตัวนี้เลยได้อค่ะขุนแผนหน้าหน้าทองตัวนี้ดีมากเอาไปเล่นเบ้าเล่นสาวคุณบอกคุณแม่เอ้ยอยากจะบอกแล้วก็เลไลนะคะจักรจันทร์เลไลที่เดี๋ยวผมบอกว่าเหลืออีกคู่นึงนะคะผู้ใดที่ยังไม่ได้สั่งจองกับสั่งจองกันเข้ามาเด้อค่ะจักรจันทร์เรไรหนึ่งตัวห้าเก้าเก้าถ้าเอาสองตัวอยู่ที่เก้าเก้าเก้านะคะคู่หนึ่งอยู่ที่เก้าเก้าเก้าเด้อนะคะเดี๋ยวคู่หนึ่งแล้วก็จะเป็นน้ำมันเรียกผัวน้ำมันเรียกเมียตัวนี้ดีมากเลยค่ะท่านผู้ชมค่ะเนาะนี่ค่ะ นี่สายสายมากเล่นสาวแล้วก็จะมีขุนแผนเล่นสาวขุนแผนอุ้มนางตัวนี้เลยค่ะขุนแผนอ่าอุ้มไก่ ก็จะออกจากพิธีวันที่แปดที่เก้าคือกันเนาะค่ะเนาะสำหรับขุนแผนอุ้มไก่นี่ค่ะนี่ขุนแผนเด้อผู้ใดที่มัก ไปเล่นซอกเล่นสาวติ๊กตัวนี้ค่ะแลนน้ำอ่อนตอนว่าสั่นอาจารย์ว่าเนาะแล้วก็จะมีตะกรุดน้องแมวตะกรุดสามกษัตริย์ตะกรุดเทือกเขาหลงเด้อค่ะเด้อนี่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 มีให้เนาะค่ะ อันนี้คือตะกรุดสามกษัตริย์นี่ค่ะจะมีน้องแมวเครือเขาหลง แล้วก็งาช้างอยู่ในอันเดียวกันตะกรุดเก้ามงคลคือกันโชคลาภค้าขายตัวนี้แห้งคือกันเนาะค่ะแล้วจะมีเครือเขาหลงอันนี้เฉพาะเครือเขาหลงนะคะเมตตามหานิยมเนาะค่ะแคล้วคลาดคือกันอาจารย์ว่านี่ค่ะอ่าผู้ใดที่ซื้อเลขซื้อๆปิ๊ดๆแปดๆก็เอาไปมีแห้งมีปังสำหรับน้องแมวก็คือการเสี่ยงโชคการเสี่ยงดวงน้องแมวนี่มักให้เฮาพาไปเล่นพวกไพ่ไฮโลจังสิดีมากนะคะแม่แล้วก็จะมีเกลือมงคลค่ะเกลือมงคลตอนนี้กระปุกใหญ่สี่เก้าเก้ากระปุกกลางสองเก้าเก้าถ้าผู้ใดอยากได้ร็อกเก็ตเกลือมงคลค่ะโทรมาสอบถามกันได้ว่าเหลือบ่อาจารย์ว่ารอบนี้ได้มาแค่ห้าสิบเซนห้าสิบเซนนี่ตาสั่งจองกะบ่ละบ่หน่อยนะเด้ค่ะท่านผู้ชมตาสั่งจองนี่เนาะห้าสิบเซนนี่นะคะนี่ สำหรับอยากได้ร็อกเก็ตเนาะค่ะโอ้ยร็อกเก็ตนี่ขายดีค่ะเอามาเท่าใดก็บ่พอเพราะว่าบางเทื่อนี่คือจัง เอฟ ซี อยู่ไกลๆบ้านที่เพิ่นเคยเอาไปที่เพิ่นก็มาถามมาซ่อมเอาของออกมามานี่ไทบ้านที่อ่าไปนั่งเฝ้าอย่างไทวัดจังสิก็เอาเท่าละสิบสามเซนสองเซนไปละแม่ผู้ใดเอาไปให้ลูกจังสิตัวนี้น้ำมันเหลือขวดเดียวเด้อค่ะขวดสุดท้ายอาจารย์ว่าตัวนี้น้ำมัน พิศวาสตัวนี้ค่ะต่อยปุ๊บติดปั๊บนะคะน้ำมันมหาเสน่ห์อาจารย์อ่ามีขวดเดียวในโลกว่าสั่นเพิ่นว่าเนาะอ่าที่นี่เข้ามาเบิ่งตัวเลขแนวทางกันเลยค่ะถ้าคุณพ่อคุณแม่สนใจอยากจะบูชาอหย่างเนาะค่ะเนาะลองโทรเนาะค่ะคุณพ่อคุณแม่สนใจอยากจะได้หยังก็ลองทักแชท add ไลน์เข้ามาสอบถามกันได้แต่ว่าคลิปนี้เรามาดูเตรียมจดในส่วนผู้ใดเห็นเลขล็อกกองฉลากของว่านละค่ะแม่ เขามาแล้วสามหมวดติดๆเด้อเลขล็อกกองฉลากนี่เนาะ ลองดูลองดูเดี๋ยวเจ๊บุญจะได้เขียนอยู่เนาะ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะคะเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นเลยเนาะค่ะเนาะอืมทีนี้เรามาเตรียมจดเตรียมดูได้เลยนะคะเตรียมจดได้เลย โอ้ยเนาะคุณพ่อคุณแม่ ชุดสามตัว วงในนะคะงวดที่แล้วให้ที่สี่สองสองห้าสองสองแตกไปที่สามตัวโต๊ดนะคะ งวดนี้ล่องจดเนาะค่ะ สามตัวตรง สามตัวรับวงในนะคะ จะเสียงดังนะคะ สามตัวรับวงใน สิบหกทคหกแปด ฝันดีว่าพ่อคุณพ่อคุณแม่หนูไปเบิ่งเลขผู้ร้อยเอ็ดแม่ค่ะป๊าดตัวนี้ หาซื้อก็บ่ได้ สงสัย เอฟ ซี สั่งเหมาบ่สันนี้หรือแผงลอตเตอรี่สั่งเหมาเอาเนาะค่ะเพิ่นถือน้ำปูร้อยเอ็ดมาหลายงวดแล้วแม่แม่อัน พอเฮาอันนี่ไปบ่มีแม่ค่ะหาสามหาสองบ่มีมีแต่สองสามวะนี่เออหาสามนี่แฮงบ่มีเลยเนาะจ้ะป๊าดสนุกคือดังแท้ค่ะแม่นออกมาเฮ็ดจังได เนาะเอามาเบิ่งตัวนี่กันเลยค่ะเตรียมจดเลยนะคะเตรียมแคปเลย ช่วงยังอยากวิ่งวิ่งอีกอยู่ดอกแม่ อ่ะตัวที่หนึ่งนะคะตัวที่หนึ่ง สองหนึ่งห้า สามหนึ่งห้า สี่หนึ่งห้า ห้าหนึ่งห้าค่ะงวดนี้ อย่าเพิ่งโทรนะคะ เดี๋ยวบุญพูดคลิปอยู่ อ่านอกจากอ่ะเตรียมจดเตรียมแคปค่ะคุณพ่อแม่คะสำหรับเลขสามตัววงในนะคะงวดที่แล้วให้มาสี่สองสองหาสองสองหกแปดเก้าแล้วก็หาแปดเก้าบอกที่เพิ่นให้มาเนาะงวดนี้สิบหกธันวาคมแล้วค่ะเพิ่นให้มาที่สองหนึ่งห้า สองหนึ่งสามสี่หนึ่งห้า ห้าหนึ่งห้าค่ะแคปหน้าจอไว้เด้อค่ะคุณพ่อคุณแม่ค่ะแคปหน้าจอไว้เลยนะคะอ่าไปหยิบจับลอตเตอรี่ห้าถึงสามตัวหน้าสามตัวหลังหรือเป็นรางวัลที่หนึ่งแล้วค่ะหรือว่าถ้าสนใจอยากจะบูชาอะไรก็ทักแชทหรือว่าโทรมาสอบถามว่าเรือยังให้บูชาบอหรือว่าอยากได้ล็อกเก็ตเกลือมงคลเนาะค่ะคุณพ่อคุณแม่คะอ่ะคลิปนี้ขอให้คุณพ่อคุณแม่โชคดีมีชัยเฮงๆปังๆสำหรับงวดวันที่สิบ หกธันวาคมนี้ให้รวยทั่วโลกดังทั่วประเทศให้แตกยกช่องคือเก่าเนาะคุณพ่อคุณแม่คะคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ